ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการพลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านคนดังนะครับวันนี้จะมาพูดคุยเปิดบ้านคนดังในฐานะศิลปินแห่งชาติประจำปี 2562 ครับดร.วินัย พันธุรักษ์ครับสวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านนะครับคุณอาครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> เป็นไงบ้างครับวันนี้สุขภาพ
ช่วงระยะหลังเนี่ยมันก็เป็นการหวาดระแวง
ครับอ่ะบ้านหลังนี้คุณอาทำไมถึงเลือกมาอยู่ที่นี่ครับแถวย่านรามคำแหงนะฮะ
เริ่มแรกเนี่ยคือเต๋อบริวัติพุทธินันท์เนี่ยเขามาดูก่อนผมไม่รู้เรื่องหรอกผมมาตามเขาเต๋อบริวัติพุทธินันท์เนี่ยบ้านตรงข้ามนี่ก็คือบ้านเขา
ครับ อ๋อ ครับ
นะ แต่ผมก็มาตามเขาก็มาซื้อตั้งแต่ปลายปี 22ช่วงนั้น
ครับ ครับ
มันก็ไม่เจริญเท่าไหร่พูดนะว่าถนนก็ยังเป็นถนนมาวิ่ง
ก็ชานเมืองนะครับ <laughs> ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนี้นะฮะ
โอ้ชานเมืองยังมีนายังมีต้นมะขามเทศอะไร
ครับครับ
แถวนี้ แล้วก็ช่วงระยะจากระยะเวลานั้นถึงตอนนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก
กี่ปีแล้วครับคุณอา
โอ้ตั้งแต่นับไปที่22มาเนี่ย22 32 42 52 62 40 กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปี ครับ
40กว่าปี
ครับ พอเรามาอันนี้สร้างเองเลยไหมครับหรือว่าเป็นของหมู่บ้านนะ
ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นบ้านของหมู่บ้านทานทิพย์
ครับ
ที่หมู่บ้านทานทิพย์นะครับตรงนี้เป็นบ้านสองหลังซึ่งมันต่อกันอยู่
ครับ อ๋อ
หลังนี้ผมก็ทำเป็นสองชั้นก็รื้อบ้านหลังชั้นเดียวออกไป
ครับ
ทำเป็นสองชั้นเพราะเราก็ต่อบ้านมันก็ได้กว้างหน่อย
อ๋อ แล้วก็ต่อเติมเองเลย
นะฮะต่อเติมต่อเติม
ในแต่ละมุมนี่คุณอา ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงไหนครับมุมโปรดๆอย่างคุณอาอะไรเงี้ย
ผม อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง สะดวกตรงไหนก็แมะตรงนั้นนะฮะ ไม่เป็น
อย่างเปียโนนี่เล่นช่วงไหนครับ
เราช่วงนักเรียนมา
มาเรียนกับคุณอาอ๋อครับ
นักเรียน มาเรียนพวกนี้หรือมาก็ซ้อมเพลงแต่นี้ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เริ่มโควิดมานี่2
ครับ
ปีกว่านี่ก็เงียบไปเลย
ครับ
ครับ
แต่เห็นด้านในก็จะมี พ่อแก่มีใช่ไหมฮะ
มีพ่อแก่มีพระผมก็สะสม
ครับ
ก็เคารพนับถือศรัทธาเราก็ศาสนาพุทธนะเนาะ
ครับ
แล้วก็ บางทีเราก็ผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคลบางทีเราก็ไปเสาะหามาตามที่เราอยากจะได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็พอสมควร
เห็นรอบๆบ้านนี้ต้นไม้แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับ
เยอะที่สุดในหมู่บ้านคือผมชอบต้นไม้ผมเองเป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนกรุงเทพ
<laughs> ครับ ครับ
บ้านผมก็เป็นสวนผมอยู่สระบุรีเนี่ย
ครับ
นะฮะ แล้วก็ต้นไม้ก็เยอะสวน มันติดกับบรรยากาศสมัยเราเด็กๆตอนเกิดนะครับ มาอยู่กรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ปี 2499
โอ้ แต่ก่อนความเมือง
ยุคอันธพาลคลองเมืองด้วยฮะแต่ว่าก็กลายเป็นคนกรุงเทพไปแล้วล่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เราเป็นคนรักธรรมชาติเพราะนั้นเรามีเนื้อที่ว่างตรงไหนผมก็ไปซื้อต้นไม้มา
อ๋อ
ปลูกรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยกวาดใบไม้โอ้โหก็ สิ่งที่ได้คือการออกกำลัง
อืมได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังก็ถือว่า แทนที่เราจะไปวิ่งไปไหนเราก็เนี่ยทำสวนทำอะไรของเราเรื่อยเปื่อย
อืม
ก็มีความสุขดี
เห็นมุม ต้นไม้แถวนี้มีแต่งเพลงอะไรบ้างไหมครับหรือว่าอ่านหนังสือ
โอ้ไม่ มีครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ มีงานแทบตลอดเวลานะมาถึงอยู่บ้านก็มีเวลาได้พักผ่อนทีวีก็ดูข่าวบ้างตอนเย็นๆนะเย็นๆแล้วก็สักประมาณสัก
อ๋อครับ ครับ
3-4 ทุ่มผมก็นอนละ
ครับ
นอนเช้าก็ตื่น มีกิจกรรมก็ออกไปอย่างวันนี้ผมก็ไปกิจกรรมข้างนอกนะครับตอนเย็นก็จะมีอีกรอบหนึ่ง
อืม
ช่วงนี้จะมีแทบทุกวัน
ครับ
นะฮะ
อืมย้อนกลับไปคุณอาเป็นคนสระบุรี
ครับ
แล้วยังไงถึงได้ มาเป็นนักร้องอะครับเริ่มต้นยังไงครับ
โอ้เริ่มต้นนี่ผม มาอยู่วัดนะผมเป็นเด็กวัดปรินายกอยู่ตรงหลังกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะฮะ
อืม
ตั้งแต่ปี 2499ผมมาเรียนป.4
ครับ
ที่นี่
อืม
เสร็จแล้วว่าพอ จบป.4 ก็ไปก็บวรนิเวศ
ครับ
บวรนิเวศ รุ่นเดียวกับรองกมลคดี
อ๋อ
รุ่นเดียวกันนะครับแล้วผมก็ย้ายโรงเรียนไปอำนวยศิลป์ธนบุรีไปพอดีการประครไป
ครับ
แล้วก็ ไป ทิ้งช่วงไปนานแล้วเพราะผมต้องเล่นดนตรีร้องเพลงก็เป็นวง Impossible ก็ทำงานเลยมาก็ มา ย้อนเรียนทีหลัง
ตอนที่คุณอามาเป็นเด็กวัดเนี่ยตอนนั้นเรามีมุ่งมั่นยังไงบ้างครับก่อนจะมาเป็นนักร้องมาทำวงดนตรีฮะ
มันไม่ได้มีความมุ่งมั่นความมุ่งมั่นคือไม่รู้คือคุณพ่อเนี่ยส่งมา
เหรอ ส่งมา
ว่า ถ้าเข้ากรุงเทพมันต้องดี
ครับ
เขามีความคิดว่าเข้ากรุงเทพมันต้องมีความเจริญมีต้องความดีอะไรหลายๆอย่างแต่ไม่รู้กรุงเทพมันคืออะไร
ครับ
รู้แต่ว่าเป็นเมืองหลวง ผมมาอยู่ผมก็ช่วยตัวเองมาแต่เด็กๆนะเขาก็ไปเรียนป.4
อืม
เรียน บวรนิเวศว่างๆก็เที่ยวตลอดนั่งรถเมล์ต้นสายปลายสายคือเด็กๆเราก็อยากรู้อยากเห็นเนาะ
อืมครับ
อย่างนั้น เสร็จแล้วผมก็ย้ายไปวัดสุทัศน์ผมเด็กสองวัด วัดสุทัศน์เทวนารามนะตรงลานแถวลานคนเมือง
ครับ ครับ
ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปี 2503 ปลายปี 2503 ผมไปประกวดร้องเพลงที่ วัดสะเกตภูเขาทองเขามีงาน9วัน9คืน
อ๋อ ครับครับ
เราเด็กๆเนี่ยเราก็อยากไปดูงานวัดไปดูเด็กๆกันนะ
ฮะ
ทีนี้ว่าใจเราเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยเราจะชอบเรื่องดนตรีเป็นพิเศษจะชอบเรื่อง ดนตรีพิณพาทย์
ครับ
ดนตรีไทยเดิมงานเทศมหาชาติเราก็จะมานั่งดูดนตรีเขา นะครับอยู่นั่งอยู่ข้างๆวงแล้วก็สังเกตสังกาว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ฟังหัวฟังเพลงแล้วก็จำ
ครับ
ครูพักรักจำเอานะครับ ผมก็ไปเที่ยว บังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงชัยชนะบุญโชติเขามีชื่อเสียงมาก
อืม
สุดคลองบางกอกน้อยแล้วพวกนี้ผมก็เอาเพลงนี้ไปประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลมา
ครับ
ตอนนั้นเสียงก็ยังเป็นเด็กชายอยู่ อายงก็ให้ผมไปอยู่ย้ายจากวัด ไปอยู่ที่บ้านศรีแยกพระนก นะ
อ๋อศรียพนก
เนี่ยพระนกอยู่ใกล้ๆวัดละครธรรม
ครับ
อยู่ที่นั่นก็ มีงานก็ต้องไปกับวงเขา
ครับ
ครับมีงานช่วงนั้นยังกำลังจะเป็นหนุ่มแล้วพอเสียงแตกปั๊บเนี่ย ผมร้องเพลงไม่ได้แต่ว่าในช่วงที่เด็กชายวินัยเนี่ยก็ยังมีบันทึกเป็นเสียงไว้ยุคสปีด78ยุคโบราณเลยนะรุ่นที่สมัยตองเอ็กชวนสมัยบางลำพูแต่ผมรุ่นสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
ช่วงนั้นพอโตเป็นหนุ่มปั๊บผมร้องไม่ได้ก็เริ่มหัดเล่นดนตรี
อืม
ผมก็เรียน ที่อำนวยศิลป์ธนบุรีซึ่งผมเป็นนักเรียนดุริยางค์ไปเรียนดุริยางค์ด้วย
ครับ
ก็เดินถงเดินแถวต่างๆเวลาวงมีงานก็ เล่นแทนผู้หลักผู้ใหญ่บ้างแต่ เล่นทุกอย่าง
ครับ
โดยที่เราเนี่ยมีความรักความชอบไอ้นี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเมื่อจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจ
อืม ครับ
คนทั่วๆไปผมว่า10คน อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเหมือนนักเรียนในห้องเนี่ยมาจะมีสอบได้ที่หนึ่งกับที่โหล
ครับ
อาทำนองนี้แหละครับแต่ชีวิตก็ไปได้ด้วยกันนะ พอ เสียงเข้าที่ปั๊บเนี่ยก็ ตอนนั้นไปเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเพลงฝรั่งก็เข้ามาพวกยุค 60 ยุคไอ้ฮิปปี้อะไรนะเข้ามาที่ช่วงนั้นเราก็อยากเล่นเพลงฝรั่งซึ่งมันโกเก๋โกเก๋ดีภาษาก็ฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องบ้างนะจดภาษาไทยร้องบ้างบางทีก็ไปหาฟิลิปปินส์ ของพี่เล็กวงสว่างเนี่ยก็จะมีฟิลิปปินส์เป็นคนแกะเนื้อ
อ๋อพี่เรียกวงสว่าง
บางทีเราก็ไปเอาเนื้อเพลงมาจากที่นั่นแล้วมาร้อง
ครับ
ก็ถือว่าก็ใช้ได้พอสมควร
อืม
ความมุ่งมั่นของผมเนี่ยก็คือหนึ่งใจรัก แล้วก็ ต้องไม่ละเลยรายละเอียดของศิลปะแขนงนี้
ครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่นเสียงก็ต้องให้มันตรง จังหวะก็ต้องให้มันตรงสัดส่วนก็ต้องให้มันตรง
ครับ
นะครับถ้าเราจะทำงานประเภทอย่างนี้เรื่องของแก่นแท้หรือ ความละเอียดละออเนี่ยมันต้องมีนะครับมันต้องมี เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการ เพาะบ่มเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ
อืม
แม้กระทั่งว่าเวลาที่เราเล่นดนตรีนะเราก็ต้องเข้มงวดมากเรื่องของการที่จะต้องตั้งเสียงให้มันตรงจูนเสียงให้มันตรงฟัง
ครับ
balance นะครับ ของวง ให้ได้ฟังจะร้องเพลงฝรั่งก็ต้อง ฟังสำเนียงให้มันตรง
ครับ
นะสำเนียงมันตรงประเภทอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ร้องเพลงไทยนี่ครูพยงเนี่ยเขาก็เข้มงวดเรื่องอักขระวิธี อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะคนรุ่นก่อนนะครับ <coughs> พยัญชนะ44ตัวเนี่ยเขาก็ ออกเสียงให้ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมฟังคนรุ่นใหม่เนี่ยนะออกจอจานพูดจอจานเนี่ย
ชอจาน
ไม่ถูก เอาจอจานรายงานการจราจร จริงใจจริงใจเนี่ยจริงใจเนี่ยออกพูดไม่เป็นนะครับ
ครับ
เวลานี้เราเสียอิสรภาพในการออก เสียงอักขระจอจานเนี่ยหายหมดแล้ว
ครับ
คนรุ่นใหม่ ผมฟัง ผู้ประกาศข่าว แทบจะทุกช่องคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะ ไม่ออกเสียงไม่ถูก
ครับ
ฟังดู หลักๆเนี่ยนะเพราะว่า
ครับ
หนึ่งจะบอกว่าไม่ใส่ใจก็คงใช่ ถ้าสมมุติเราใส่ใจเนี่ยมันก็จะดู มีความไพเราะในความ เป็นภาษา
อืม ครับ
นะครับครูสุเทพนี่โอ้โห เข้มงวดที่สุดนะครับ
เอาละครับ
ใช่ใช่ ครูพยงมุกดาเนี่ยเป็นครูเดี๋ยวผมไปอยู่บ้านท่านก็เหมือนเป็นลูกนะ
<laughs> ครับ
ท่านก็จะ อบรมบ่มเพาะอย่างดีนะฮะ นักร้องในสังกัดเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้แต่ละคนเนี่ยเวลาบันทึกแผ่นเสียงเนี่ยก็ต้องผ่านให้เขา ต้อง QC
เรื่องภาษาเลยนะฮะ
เรื่องภาษาออกเสียงให้ถูกต้องคำควบกล้ำต่างๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เวลาที่สื่อไปแล้วเนี่ยคนฟังเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ
อืม
ถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดมันก็คือคนฟังมันก็จำผิดด้วยอย่างคำว่าจอจานจอจานเนี่ยจริงใจจดจำ
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเด็กฟังถ้าพูดไม่ถูกเขาก็พูดไม่ถูกตามไปด้วยนะ
อืม
ก็ถือว่าไม่ควร
ครับ
ไม่ควรอันนี้ก็เป็น ก็จะพูดกันอยู่เสมอๆแต่ว่า มันเราเสียไปแล้วล่ะผมคิดว่าเสียแน่นอนเสียแน่นอนเพราะว่าดูสังเกตดูฟังวิทยุดู
ครับ ครับ
จะไม่ถูกต้องครับ
อืมอันนี้แล้วตอนคุณอามาตั้งวงก่อนใช่ไหมครับ ก่อนมาเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ย
ก็ Impossible ไง
ฮะ
ก่อน Impossible เดี๋ยวผมเล่นอยู่พยงมุกดา
อ๋อครับ
พยงมุกดาก็จะมี PM Pocket Music PM ก็คือพยงมุกดา Pocket Music นี่คือวงเนี่ยก็จะมีวงแบบ
ครับ
Big Band
ครับ
แบบสุนทราภรณ์แล้วก็มีวง วัยรุ่น
ครับ
ที่จะเล่นเพลงเอลวิส เพรสลีย์เล่นคลิฟริชาร์ด ของ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเพลงสากลยุคสมัยนั้นเล่น
ครับ
rock and roll เรื่องพวก เยอะแยะมากมาย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเล่นเป็น มาเล่นแนวของ The Shadow
ครับ
The Shadow เนี่ยเป็นวง backup ของ Cliff Richard
อืม
นะครับ The Young Ones ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นก็มาจากวงนี้ซึ่งชุดนั้นเป็นชุดที่ เฟื่องฟูมาสำหรับเพลงสากล
อืม
นะครับ คน พวกวัยรุ่นในยุคนั้นให้ความสนใจตรงนี้มาก
ครับ
นะครับเราก็เลย ต้องตามเขาตามยุคตามสมัยครับ
อื แล้วมารวมตัวกันก่อตั้งเป็น The Impossible ช่วงไหนครับ
ก่อน รวมตัว Impossible เนี่ยช่วง009
009อ๋อ
009 09 แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นอิมเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ารวมตัวกันแล้วนะครับเพราะตั้งแต่เป็นชื่อ
ครับ ครับ
Holiday J3
อืม
Joy Reaction ชื่อที่ 3 คือชื่อ Impossible ซึ่งเอาชื่อนี้มาจากหนังการ์ตูน ของช่องสี่บางขุนพรหมสมัยก่อนนั้นนะครับมาเป็นชื่อ
ครับ
Impossible ซึ่งคิดว่า มัน <coughs> จำง่าย
ครับ
ก็เลยเป็น Impossible จากนั้นมาเราก็ไปประกวดสตริงคอมโบชิงถ้วยพระราชทาน
อืม
แล้วก็ชนะเลิศปีแรกปี 2512 แล้วเราประกวด 3 ครั้งเราได้รับรางวัลทั้ง 3 ครั้ง ก็ถือว่าได้ถ้วยพระราชทานเป็นกรรมสิทธิ์เท่านั้น
พระราชทาน ครับ
ทีแล้วก็สร้างชื่อเสียงของเราเรื่อยมาช่วงนั้นมีการไปแสดงภาพยนตร์ <coughs> มีเพลงที่ประกอบอยู่ในภาพยนตร์ต่างๆเนี่ย หมายถึงว่าวงก็เป็นที่รู้จัก
ครับ
<coughs> ส่วนงานพวก ในคลับอะไรเนี่ยเราก็เล่นเต้นรำกับเพลงสากลกันเป็นส่วนใหญ่
The Impossible ที่เพลงที่คนรู้จักก็จะมีเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ชื่นรัก
ชื่อหลัก
หนาวเนื้อ
อ่า
ทะเลไม่เคยหลับไหนว่าจะจำคอยน้อง
เยอะมากนะครับ
โอ้เยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะฮะ
ครับ
เยอะทีเดียว
ครับ แล้วช่วงนั้นการ พอโด่งดังแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างครับเดินสายยังไงบ้างครับ
ชีวิตมันก็ หนึ่งได้ชื่อเสียง
ครับ
ได้สตุ้งสตังจากการที่ไปทำมาหากินเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นที่ยอมรับของหมายถึงวงการเพลง ในช่วงนี้เราสร้างชื่ออยู่มากพอสมควรคือ อายุของ Impossible สมมติว่า10 ปีเนี่ยอย่าง5
ครับ
ปีแรก5 ปีแรกเราจะทำชื่อ อยู่ที่เมืองไทย5 ปีหลังเราจะเดินทางไปเล่นดนตรีต่างประเทศครับเราเล่นต่างประเทศที่ฮาวาย
โอ้ครับ
ปีหนึ่ง เล่นที่สแกนดิเนเวีย เนี่ย3 ปี
โอ้โห
ครับก็เล่นที่ไต้หวันอีกปี5 ปี
ครับ ครับ
แล้วเราก็หยุดวง ครับช่วงนั้นเป็นอย่างนั้น
อืม รายได้เป็นไงครับช่วงนั้น
รายได้ก็ถือ
ถือว่าดีไหมอะ
ว่า ถ้ายุคนั้นนะได้เดือนละ 30,000 40,000 บาทนี่ก็
ถือว่าเยอะนะครับ
ถือว่าเยอะ
อ่า
ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
ครับ ครับแล้วคุณอามา เป็นออกเป็นอัลบั้มของตัวเองช่วงไหนครับ
ผมร้องเพลงแรกหลังจากที่ Impossible ยุบวงเนี่ยก็ร้องเพลง ความรักเรียกหา จากหนังเรื่องแก้ว
อืม จากหนังอ๋อ
แก้วนะครับเป็นเพลงเอกความรักเรียกหาแล้วก็สิ้นกลิ่นดินนี่เป็นเพลงถัดจากความรักเรียกหา
ครับ
สิ้นกลิ่นดินก็จะมีแม่ยอดรักมีสิ้นหวังมี ชำเลียงวอคอรักชู้ทางใจอะไรอะไรพวกนี้ก็จะ มีต่อเนื่องมาเรื่อยๆในยุคช่วงนั้นเนี่ย
อืม
ทางเบิร์ดนี่เขาก็ยังไม่ได้ประกวดนะครับเขาก็ยังช่วงนั้น มันเป็น มันเป็นสุญญากาศอยู่พักหนึ่งเบิร์ดกับแจ้นี่ยังไม่
ยังไม่เกิด
เกิดขึ้นในวงการยังไม่เกิดขึ้นในวงการ
ยังไม่โด่งดังครับครับ ครับ
แต่ก็มีความสามารถแล้วแต่ว่าถึงเวลาที่เขาจะเกิดเขาก็เกิดมันเป็นช่วงเวลาของเขา
อืม
นะครับช่วงเวลาของเขาแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตามที่มันควรจะเป็นนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
Impossible ก็เป็นรุ่นพี่ เราก็ทำงานอ่ะในนี้มา ยาวนานยาวนานคือทุกเพลงที่ฟังอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็รู้หมดอะตรงที่เราจะจำเนื้อไม่ได้แต่เรารู้ที่มาที่ไป
ครับ อืม
นะครับเป็นยุคเฟื่องฟูยุคฮิปปี้เป็นยุคเฟื่องฟูฮะยุคสงครามเวียดนามตรงนี้ฮะเพลงก็จะประดังประเดเข้ามาแต่ช่วงนี้มันน่าแปลกว่าทำไมมันหายไปไหน
ครับ
แล้วเพลงเพราะๆมันหายไปไหน มันไม่มีอะไรต่อเนื่องเพราะอะไร
ครับ อา
วิเคราะห์ได้ สมัยก่อนนี่เพลงมันมีความไพเราะเพราะว่าผู้แต่งเพลงสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งเขา เป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์
ใช้คำนะครับ
ใช้คำเป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์เวลาสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เวลาเร่งรีบอะไรเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
จินตนาการของคนเนี่ย มันบอกว่า ความคิดของคนในยุคนั้นแล้วชีวิต ในวิถีชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
มันจะออกมาในเพลงอย่างนี้เป็นต้น
อย่างเพลงสิ้นกลิ่นดินเนี่ยจริงๆคนส่วนใหญ่นึกว่าเพลงโฉมยงนะครับ
คือที่มาที่ไปก็คือ คำแรกคือชมยง
โฉมยง
คนก็เลยชมยง <laughs> ยงก็ยง <laughs> มันก็เป็นเพลงที่ดูแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกเพลงสั้นๆเพลงนั่งกินเหล้าร้องเพลงแบบ สนุกสนานเบาๆและอาจจะเป็นเพราะว่าเสียงผม มันไม่เหมือนสุเทพไม่เหมือน เชรินไม่เหมือนธานินเสียงอาจจะแปลกออกมาซึ่งมันเป็นธรรมชาติของคนนะครับ
ตอนที่ไปออกอัลบั้มของคุณอาเองเนี่ยฮะตอนนั้นเป็นไงบ้างครับชีวิต
โอ้โหต้องวิ่งรอกร้องเพลงสมัยก่อนเนี่ยต้องมาร้องเพลงในคาเฟ่
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคำว่าคาเฟ่นี่เก๋นะยุคนั้นนะยุค23 24เนี่ย
ครับ
เป็นยุคเก๋มากร้องผมร้องวิ่งรอกวันประมาณ 6-7 แห่ง
ครับ
ตั้งแต่เย็นเลย
ต่อวันเหรอครับ
ต่อวัน
โอ้โห
ต่อคืน
อ๋อฮะ
วิ่ง ร้องที่นี่5 เพลงเดินทางประมาณอีกประมาณ20 นาทีไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ <coughs> ก็จะกลับบ้านกันที่2ที่ 3ชีวิตในยุคนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็คิดว่าเราทำงานได้ตังค์กลับบ้าน
อืม
สร้างเนื้อสร้างตัว
ครับ
ยิ่งแบบเราต้องซื้อบ้านซื้อช่องเราก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนมีรถก็ต้องซื้อรถนะความจำเป็นในการใช้เราก็ซื้อนะพอมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ความรับผิดชอบ
ครับ
ก็ต้องดูแลลูกเรียนหนังสืออะไรทำนองนี้ฮะ
ครับ ชีวิตก็โลดแล่นมาทางด้านวงการเพลงอะไรเงี้ยจนได้มาเป็นศิลปินแห่งชาติคุณอารู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ครับ มันจุดสุดยอดของอาชีพนะ
ครับ
ซึ่งใครๆก็ใฝ่ฝันหาแต่ว่าเราจะไปเจาะจงว่าเราจะเป็นนู่นเป็นนี่เราก็คิดเองนะครับ
ครับ
ถ้าคนเขาคิดให้เนี่ยเขายอมรับให้เขาทำให้เนี่ยก็เป็นเรื่อง แต่ทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ คำนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเอง
วงตระกูลด้วยนะครับครับ
วงตระกูล เป็นสุดยอดของศิลปินนะครับ
ครับ
ซึ่ง อันนี้ เป็นความภาคภูมิใจของอาชีพนี้นะครับ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นข้าราชการสูงขั้นสูงสุด ทำนองนี้นะครับ
ครับ
แต่เราก็ ชีวิตมันมีขึ้นมีลงมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกมันอยู่ที่ใจ
อืม
นะฮะ ภาษาโบราณบอกจมลงไหมจมลงจมไม่ลงนะฮะทำใจได้ไหมว่าไม่มีอะไรอยู่คำฟ้านะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ทำไอ้นั่นทำไอ้นี่อะไรทำนองนี้พอถึงเวลามันก็มีคลื่นลูกใหม่มาเราก็แค่ได้ทำงาน ฝากไว้ เป็นตำนาน
อืมแล้วก็ภูมิใจนะครับ
ภูมิใจใช่ใช่
ครับ เห็นว่าคุณอาที่ผ่านมาคุณอาก็จะทำเรื่องของ อะไรนะฮะ พันธุรัตน์
พันธุรักษ์ซาว
โปรโม อ่า
ผมเป็น
ยังทำอยู่ไหมครับ
ช่วงโควิดนี่หายไปเลย
อืม
ไม่มีงานไม่มีอะไร
ครับ
ผมทำพวก เรื่องเครื่อง อุปกรณ์ดนตรี
ครับ
ระบบแสงเสียงเนี่ยแสงเสียงผมทำมาตั้งแต่ปี 25 นะครับ
อืม
ซึ่งมาถึงในงานคอนเสิร์ตต่างๆลักษณะที่ท่านเห็นแบบปุ๊บวับปุ๊บวับหรือว่าเสียงต่างๆเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นงานผมที่ว่าที่ทำเนี่ยเพราะใจรักด้วยเหมือนกันเพราะรักเรื่องเสียง
อืม
รักเรื่องเสียงรัก อันในความ เป็นมิติของศิลปะ
ครับ
นะครับคือเสียงเนี่ยเวลาที่มันออกมาเนี่ยมันก็คือเสียง แต่เสียงดังดีดังเพราะดังเพราะดังไม่เพราะดังหนวกหู มันก็อยู่ที่บุคลากรที่เราจะปรับนะฮะแต่บุคลากรที่เราจะปรับเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า musical คุณเข้าใจคำว่า musical ไหม
อืม
เนี่ยคุณจะไม่ใช่ว่าคุณเปิดเสียงมาคุณจะมีแต่เสียงกระเดื่องตุ๊บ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 นั่นคือไม่ balance แล้วนะครับ มันไม่ balance มันไม่ balance อันนี้ก็มีแต่เสียงแหลมๆเสียงไม่ชัดเจน แต่ มันก็ง่ายนิดเดียวคุณก็ฟังเพลงจากซีดีหรือแผ่นเสียงที่เขา mix มาแล้วเพราะฉะนั้น การ balance ช่วงเสียงก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วมันก็ทำตามแต่ว่าเร่ง master ให้มันดังขึ้น ความชัดเจนเราจะปรับแต่งอีควอไลเซอร์ต่างๆเราก็สามารถปรับได้
อืม ครับ
มันอยู่ที่ ear training ในการฟังอันนี้คือหมายความว่า musical จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเพลงเนี่ย
ครับ
musical คนที่ปรับแต่งเนี่ยก็ถือว่า คุณมีภูมิตรงนี้ไหม ไม่ใช่ว่าคุณมาเปิดแค่เปิดไฟให้ติดแล้วคุณให้เสียงดัง เยอะแยะเยอะแยะไปนะครับเยอะแยะไปเพราะผมรับแค่นี้ถูกๆ แต่คุณไม่รู้ว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ยมันต้องอะไรยังไงบ้างไอ้แค่เปิดวอลลุ่มเสียงดังใครๆก็ทำได้
ครับ
แต่รายละเอียดคุณไม่รู้
อืม
จริงๆมัน
นี่ทำในสิ่งที่รัก แล้วอย่างลูกๆได้มา สานต่อหรือว่าเป็นทายาททางเพลงไหม
ลูกผมไม่เอาเลยลูกผมวิชาเป็นทางวิชาการทางด้าน
เหรอครับ อ๋อเหรอครับ
วิชาการลูกผมมาทางวิชาการแต่มีคนโตคนหนึ่งก็
ครับ
ชอบทางด้านนี้ <coughs> ชอบทางด้านเรื่องดนตรีร้องเพลงคนโตผมก็
ครับ
ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของเขาแต่ก็ไม่ได้เอาดีอะไรทางนี้ด้านนี้
อืม
ผมก็ส่งให้ลูกเรียนไม่อยากให้ลูกมาเป็นอย่างผมไม่
ครับ
อยากให้ลูกมาเป็นอย่างพ่อให้เขาเรียนแบบ เรียนดีแล้วก็ทำงานในตำแหน่งงานที่ดีมั่นคงต่อชีวิตของเขาอันนั้นคือความปรารถนาของพ่อแต่ว่าความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่มัน ก็บอกไม่ได้นะครับ
ครับ
บางเรื่องคิดบางทีก็ได้ไม่ได้อย่างที่เราคิดก็ได้นะ
อืม
คือคนเนี่ยเขาชอบเราจะไปฝืนกันเองมันฝืนไม่ได้
ทุกวันนี้แฟนคลับแฟนเพลงของคุณอายังติดตามคุณอายังไงบ้างครับ
ผมก็ดูใน YouTube ต่างๆเนี่ยก็มีเยอะนะ
ครับ ครับ
ก็มีเยอะในรุ่นนี้แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ มันก็ไม่ได้สนใจเลยหรอกเพราะว่ามันคนละเรื่อง
ครับ
แต่เพลง แฟนคลับเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตามงาน
ครับ
รู้จักเพลงรู้จักตัวเคยชม ชอบเพลงอันนี้เป็นวัยที่ใกล้เคียงกันบวกลบนิดหน่อย
อืม
เด็กๆนี่ก็ ผมร้องเพลงกับป๊อตเบอร์ดอกอยู่เพลงหนึ่ง เป็นเพลงในแนวสมัยใหม่ก็ช่วงที่ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นถือว่า
ครับ
เป็นการต่อเนื่องระหว่าง ศิลปิน อาวุโสกับศิลปิน ยุคปัจจุบัน
ครับ สุดท้ายนี้ครับคุณอาครับ สิ่งที่คุณอา ก้าวมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจนมาถึงวันนี้ อะไรทำให้คุณอาประสบความสำเร็จในชีวิต
ผมก็ย้อนว่าจะต้องหนึ่ง รัก มีจรรยาบรรณในการที่จะประกอบอาชีพ
ครับ
ในสิ่งที่เราทำเราต้องมีจรรยาบรรณผมเล่นดนตรีเนี่ยผมจะต้องตั้งสายกีตาร์แต่ผมต้องเป๊ะ
อืม
ไม่มีเพี้ยน
ครับ
เนี่ยเป๊ะ ตั้ง6สายแล้วยังต้องมาเช็คที่ว่าจับคอร์ดเนี่ยใช่ไหมตัวไหนที่มันเพี้ยนต่ำเพี้ยนสูงต้องขนาดนั้น
ครับ
ต้องขนาดนั้น สัดส่วนได้ไหม สัดส่วนถูกต้องไหม สมัยก่อนเนี่ยเราเล่นดนตรีเล่นกีตาร์เนี่ยถ้าเล่นเพลง Shadow ได้เนี่ยมันมีสัดส่วนอยู่นั้นมากมายเป็นการเรียนรู้นะครับแต่ในทางทฤษฎีเนี่ยมันก็ใช่อยู่แล้วแต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ยบางคนเก่งทฤษฎีแต่ปฏิบัติไม่ได้
ครับ
แต่บางคนดีนักศึกษาก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ ถ้าจะร้องเพลงก็ต้อง อย่าร้องให้เพี้ยน
ครับ
นะอย่าข้ามจังหวะอย่าคล่อมจังหวะนะคุณจะเอื้อนใช้เทคนิคอะไรก็ต้องใช้ให้มันถูก ถูกมันก็คือเพราะใช่ไหมถูกคือเพราะแต่ร้องเพี้ยนร้องไม่ถูกจังหวะคล่อมจังหวะบ้างลากจังหวะบ้างก็ไม่ใช่
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันพูดยาก คือฟังแล้วเหมือนง่ายจริงมันไม่ง่าย <laughs> มันอยู่ข้างใน ฟังดูง่ายแต่มันไม่ง่ายไม่ง่ายหรอก
มีอะไรฝากถึงศิลปินรุ่นใหม่ๆบ้างครับ
ชีวิตรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือ มันเป็นช่วงเวลาของเขา
ครับ
นะครับอะไรก็ได้ที่มันจะมาทำให้เขาได้รับการยอมรับจากมหาชน
ครับ
ว่านี่แหละคือเขานะ
อืม
ถ้าร้องเพลงนี้มาแสดงว่าใช่เป็น signature ตัวเองอย่างสมมติว่าเพลงเบิร์ดร้องมาก็ผมก็จะอันนี้เบิร์ดเนี่ยโอ้วงนี้อันนี้เสียงแจ้นะเบิร์ดนะเสียงเศรษฐาเสียงวินัย อันนี้คือเป็นการยอมรับ เป็นที่ประจักษ์
ครับ
ของมหาชน นะก็ เข้มงวดในการที่จะฝึกฝน เข้มงวดในการที่จะฝึกฝนตัวเอง แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมอย่าได้ละเลยเพราะว่าคำว่านักเนี่ย มันต้องฝึกซ้อมอยู่เสมอว่านักเทนนิสนักฟุตบอลนะครับ นักร้องนักดนตรีนักอะไรก็ตามนักบัญชีก็ต้องทำอาชีพของตัวเองก็ให้มันทะลุให้ทำให้มันทะลุให้มัน
ครับ
รู้ให้มากที่สุดเท่าจะมากได้นะครับเราไม่ฉาบฉวยแล้วก็ มีจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพนี้สำคัญที่สุด
ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวทั้งหมด ของคุณอาดร.วินัย พันธุรักษ์ครับขอบคุณครับคุณอาครับ
ดีครับ
ผม ทีมงานวันนี้ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ